สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่อย่างไรวัยเกษียณ episode 7 จะพาท่านชมคุกขี้ไก่ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลปากแหลมสิงห์อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรีค่ะ ลักษณะของคุกจะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม กว้าง 4 เมตร ยาว 4 เมตร และสูง 10 เมตรค่ะ ประตูทางเข้าของคุกนี้มีเพียงหนึ่งทางเท่านั้นค่ะ ความสูงของประตูก็สูงประมาณ 1 เมตร และโดยรอบคุกจะมีช่องหน้าต่างเล็กๆสำหรับให้อากาศได้ถ่ายเท คุกนี้ใช้สำหรับขังนักโทษชาวไทยที่ต่อต้านฝรั่งเศส หลังจากที่ฝรั่งเศสได้เข้ามายึดเมืองจันทบุรี โดยสร้างขึ้นในปีรศ112 ซึ่งตรงกับปีพศ 2436 นั่นเองค่ะ คุกนี้ใช้เลี้ยงไก่ด้านบนสุด ส่วนด้านล่างใช้สำหรับขังนักโทษที่มีความผิดฐานต่อต้านฝรั่งเศส นักโทษทุกคนได้รับความทุกข์ทรมานแสนสาหัส จากขี้ไก่ที่ถ่ายราดลงมาทุกวันทุกวันทำให้ผิวหนังเปื่อย ยุ่ย ผุพอง และล้มตายเป็นจำนวนมาก คุกขี้ไก่คือหลักฐานทางประวัติศาสตร์อีกชิ้นหนึ่ง ที่คนไทยไม่เคยลืมค่ะ หลังจากที่พวกเราได้ชมหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชิ้นนี้แล้ว พวกเราก็ไม่ลืมที่จะถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกเช่นเคยค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะคะ ขอบคุณค่ะ